สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เอื้อยพรสวรรค์สวยออร่าจบครหาบ้านเบี้ยว เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาเอื้อย พรสวรรค์มานานแล้วเพราะในอดีตเธอเป็นเน็ตไอดอลที่โด่งดังมากก่อนที่ภายหลังเธอจะโตขึ้นและเพิ่มความสวยออร่าขึ้นจนมีโอกาสชิมลางผลงานด้วยการขึ้นปกนิตยสารรัชจากนั้นก็มีผลงานตามมาอีกประปรายเอื้อย พรสวรรค์โด่งดังในฐานะเน็ตไอดอลเมื่อหลายปีก่อนด้วยหน้าตาน่ารักน่ารักแบ๊วแบ๊วโดนใจวัยรุ่นนั่นเองและตอนนี้เจ้าตัวอายุ ยี่สิบสี่ ปีจบการศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตแต่อย่างไรก็ตามเธอเคยได้รับฉายาว่าเอื้อยบ้านเบี้ยวเพราะมีหลายคนจะผิดภาพเธอสมัยก่อนว่ามีการแต่งภาพจนบ้านเบี้ยวปัจจุบันเอื้อยสวยใสและออร่าจับมากมีแฟนคลับติดตามในอินสตาแกรมสูงถึง หนึ่งล้านห้าแสน คนเลยทีเดียวและนอกจากความปังที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหากเข้าไปส่องในอินสตาแกรมจะเห็นได้เลยว่าเอื้อยลงรูปบ่อยครั้งจนพูดถึงเป็นเสียงเดียวกันว่าหากน้องเอื้อยจะพลิกลุกก็ไม่มีปัญหาเพราะปัจจุบันเธอสวยมากจริงๆไม่แปลกใจที่ในอินสตาแกรมส่วนตัวจะมีแฟนติดตามมากถึง หนึ่งล้านห้าแสน คนโดยชีวิตส่วนตัวเอื้อย พรสวรรค์ก็มีหวานใจที่อยู่เคียงข้างกายนั่นก็คืออาอาณัฐพลหรืออาเดอะสตาร์แม้อายุจะห่างกันถึง สิบห้า ปีแต่บอกเลยว่าคู่ของนักร้องและนักแสดงหนุ่มอาเดอะสตาร์กับแฟนสาวเน็ตไอดอลชื่อดังเอื้อย พรสวรรค์ยิ่งนับวันยิ่งหวานแถมฝ่ายชายยังโชว์ป๋าควักเงินลงทุนช่วยกิจการด้านความงามให้ฝ่ายหญิงอีกด้วยมีโอกาสเจอทั้งคู่จึงรีบอัปเดตเรื่องความรักที่หลายคนแซวว่าวางรากฐานชีวิตขนาดนี้โดยอาเคยกล่าวว่าแต่งคนนี้แน่นอนก็ทำเอาแฟนคลับต่างคอยเชียร์คอยลุ้นและชื่นชอบทั้งคู่มาโดยตลอดพร้อมทั้งเห็นความพัฒนาของทั้งคู่ที่คบกันและมีสิ่งดีๆร่วมกันเยอะมากอย่างเปิดช่อง YouTube และคอยอยู่เคียงข้างกันมาตลอดจนสาวเอื้อยได้เรียนจบการศึกษาอย่างเต็มตัวในเวลาสามปีครึ่งสมกับชื่อเน็ตไอดอลจริงๆเรื่องช่องว่างระหว่างวัยก็ไม่เป็นปัญหาอากล่าวว่าตอนแรกก็คิดว่ามีแต่คบไปเรื่อยๆช่องว่างยิ่งแคบลงเรื่อยๆจากแคบอยู่แล้วเรามองว่ามันต้องเป็นปัญหาแน่ๆจากแอตติจูดต้องต่างกันแน่ๆช่องว่างระหว่างอายุขนาดนี้แต่พอคบกันจริงๆบางเรื่องน้องแมนกว่าผมอีกบางอย่างที่ไม่เคยทำก็ทำอย่างเช่นเต้นก็ต้องโอเคพาไปเต้นลานจอดรถห้างคนเยอะๆก็ยอมทำแต่ก็ไม่ตามใจทุกอย่างนะถ้าอันไหนไม่ใช่ก็จะปรามปรามท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก The League ขอบคุณครับ